สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับอีซูซุ ซ.แสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้ยงจะพามาดูนะครับ อันนี้คือเฟืองท้ายของรถบรรทุกเรานะครับ เมื่อใช้งานไประยะหนึ่งแล้ว ก็จะเกิดการรั่วนะครับ เนื่องด้วยถนนประเทศไทยไม่ดี ก็ทำให้มีการกระแทก เมื่อมีการกระแทกปุ๊บนะครับ รอยเชื่อมตรงนี้ก็จะมีการแตก พอมีการแตกปุ๊บก็จะเกิดการรั่วซึมของน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ซึ่งท่านที่ใช้รถบรรทุกจะทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่าเฟืองท้ายตัวนี้จะมีการรั่วนะครับ แต่ในหลาย ๆ ที่เขาจะค่อนข้างเปลี่ยนทั้งเพลากัน แต่สำหรับเฮียฮงเนี่ยเฮียฮงมีเทคนิคสำหรับช่วยเหลือลูกค้าคือ เราจะเชื่อม นะครับ เราจะเดินรอยเชื่อมใหม่ ซึ่งจะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็รวดเร็วด้วยนะฮะเดี๋ยวเฮียฮงให้ดูนะครับว่าเราจะเชื่อมในจุดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเชิญหัวหน้าทวีศักดิ์นะครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราต้องเริ่มตรงไหนก่อนครับหัวหน้า
ก็คือเชื่อมนี้ครับก็คือเราเกียร์เป็นร่องครับให้เป็นร่องเพื่อว่ามันจะได้กินเนื้อครับ
อ๋อ นี่นะครับ กล้องดูนะครับ จุดที่รั่วนะครับ คือตรงนี้นะครับ นี่ช่างได้ทำการเจียไว้แล้วครับ นี่ครับ นะฮะ เจียรอยเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ศักดิ์ทำการเชื่อมเลยนะฮะเดี๋ยวพี่ศักดิ์รบกวนเดินให้ในคลิปดูนิดนึงนะครับ
ครับผม
ให้ลูกค้าดูหน่อย
ได้ครับ
นะครับ ก่อนจะเชื่อมนะครับ ให้เปิดน็อตไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการระบายแรงดันนะครับ นี่ เปิดไว้เลยนะครับช่าง
ครับผมเปิดว่าให้มัน
โอเค ได้ครับ เดี๋ยวพี่ศักดิ์เดินให้ผู้ชมทางคลิปดูนิดนึงนะครับ ก็ปกป้องสายตาด้วยนะครับ อันนี้มือเชื่อมมืออาชีพเลยครับเนี่ย รอยเชื่อมก็ต้องค่อนข้าง ยาว ต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะป้องกันการรั่วซึมนะฮะ มาที่เฮียฮงครับทำได้ทุกอย่างครับ ยกเครื่องถึงเชื่อมเฮียฮงทำได้หมดครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ตอนนี้หัวหน้าช่างเรากำลังใช้สมาธิอย่างมากนะครับ พี่ศักดิ์ครับโอเคครับ นะครับ อันนี้ก็พูดง่ายๆเป็นรอยเชื่อมรอยแรกที่เราเริ่มเดิน
ครับ
นะครับพี่ศักดิ์ทำก่อนครับ โอเคอภิศักดิ์ขอยืมประแจหน่อยครับนะฮะ นะครับอย่างที่ยีฮงบอกนะครับว่าเนี่ยฮะเราจะเชื่อมยาวทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านสังเกตจะเห็นรอยร้าวนี่ครับนี่
ใช่ครับมีรอยร้าว
นี่ฮะเห็นรอยร้าวไหมฮะนี่คือรอยร้าวนะครับเราจะเชื่อมจนมาปิดรอยร้าวอันนี้นะครับทั้งวง แล้วก็ทำการทำสีใหม่ให้ลูกค้านะครับ เนี่ยฮะก็เป็นวิธีการเชื่อมเฟืองท้ายของยีฮงนะครับ แล้วราคาเราไม่สูงนะครับหัวหน้า เราซ่อมไม่สูงด้วยค่าเชื่อม
สูงครับเนี่ยไม่สูงครับ
นะครับ รวมค่าแรงถอดสายรวมทุกอย่างแล้วไม่ถึง10,000 บาทนะครับ สามารถกลับไปใช้ได้เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะ ยังไงถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องน้ำมันเฟืองท้ายรั่วนะครับ ให้ติดต่อมาที่ยีฮงได้เลยยีฮงดูแลให้นะครับ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวมาคุยกันว่าเป็นเฟืองท้ายเล็กเฟืองท้ายใหญ่นะครับ ยังไงวันนี้ยีฮงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปยีฮงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยีฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ